สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งเช่นเคย ผม watraachsiih นะครับ ในช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ หกสิบเก้า แล้วครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe เช่นเคย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องหน่อย ชมและชอบก็ทักทายกันเข้ามาครับ สนใจองค์ไหน แอดไลน์กันเข้ามาหรือโทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับสำหรับองค์แรกวันนี้ ก็องค์แรกก็มากับสมเด็จครับ นี่ครับ สมเด็จเก่าองค์นี้ ก็เนื้อแกร่ง น้ำหนักหน่วงมือนะครับพี่ๆ นี่มาชมใกล้ๆกันหน่อย นี่พระกลาน หนา เนี่ยครับ มีปีมีรอยกระทงกระเทาะไม่ไม่กระเทาะนะ มันละลานนะพี่นะ พระมีรอยลานเนี่ย เนื้อเก่า พระมีน้ำหนักดีครับ นี่รู้สึกจะมีขูดมีเซาะนิดหน่อย นี่ครับ เนื้อหาเก่า นี่ครับ บอกเลยองค์นี้มีมีน้ำหนักดีนะครับ พระหน่วงมือดี นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวดูไปจะเป็นพิมพ์ใหญ่หรือหรือจะเป็นเจดีย์ครับ ก็ไม่แน่นะ อาจจะเป็นเจดีย์นะพี่นะ เนี่ยพระเก่านะครับ อ่ะ ไม่ทราบพิมพ์อะไรนะพี่นะ ดู รู้สึกจะมีเสาะพิมพ์นิดนึง นี่ครับ โอเค ผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์นิยมครับ ไก่หางพวง ก็ผิวก็จะลอยนิดนึงเนี่ย นี่ครับ นี่ด้านหลัง หลังหมุนครับ อุดผงเต็ม นี่ครับ ดูดูครับ น่าจะสึกนิดนึงนะพี่นะ น่าจะลอยนิดนึงตรงเนี้ย หน้าพระท่านจะลอยลอยนิดนึง แต่ก็ยังมีความคมอยู่ นี่ครับ ดูครับ ดินกรองละเอียดเสมอ ยันอะไร เนี่ย ตรงยันนี่ก็มีรอยติ่งอยู่นะ ยังมีความคมอยู่นะ ตรงปลายยันเนี่ย นี่ฮะ หน้าอกล่ำ นี่ครับ เส้นขีดตาโปน นี่ครับดูครับ นี่ดูมิติครับมิติพระ นี่ นี่ดูผงผงเต็มนะครับ นี่ องค์นี้อุดผงพุทธคุณครับ นี่ครับ นี่โอเคผ่านไปครับ มาองค์ต่อไปครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ องค์นี้ก็ฟอร์มลึกเข้าท่าดี แต่พระเจ้าของ ตัดห่วงออกตะไบ ก็เลยเอามาให้ชมดูดูความลึกเนื้อจัดดีนะพี่องค์เนี้ย แต่ว่าไม่สวยแค่นั้นเอง ผิวก็โอเคอยู่แต่ว่า มีการแต่งอะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ครับ นี่ฮะ โอ้หัก นี่ โอเคครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน ต่อมาครับเป็นพระรอด เนื้อเนื้ออมเขียวเขียวมอยนะครับเนี่ย เนื้ออะไรเขาเรียกว่าเนื้ออมเขียว เนื้อเก่าดีครับตรงเนี้ยนี่ ดูครับเนื้อ มันจะเป็นพิมพ์เล็กหรือพิมพ์อะไรเนี่ย เนี่ยดูครับเนื้อเขียวๆมอย ดูเนื้อเก่าดีนะพี่นะ ชอบก็ทักมาแล้วกัน นี่ พระรอด นี่ครับ โอเคผ่านไป ต่อมาเป็นซุ้มกอครับพิมพ์ใหญ่ข้างเรียบ ไม่มีกระหนกครับ องค์นี้แก่ว่านนะพี่นะ นี่ เม็ดลงเม็ดแร่ ผิวก็มี ขี้กุ นี่ครับ เนื้อเหมือนจะแก่ว่านนะพี่นะเนื้อ นวลๆดี นี่ดูดูนี่เนื้อเนื้อนวลๆดี ดูครับ เม็ดลงเม็ดแร่นะพี่นะ แร่มะขาม ก็พอให้เห็นอยู่นี่ นี่ นี่ครับ ประมาณนี้เลย แร่มะขาม โอเค องค์ต่อไปครับ วันนี้ได้มาสองเหรียญนะพี่นะได้มาทีเดียวเลย เป็น เหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทิมครับ นี่ รู้สึกน่าจะเป็นบล็อกเดียวกันนะ แต่ไม่แน่ใจ คนละเนื้อหรือเปล่าอันนี้มันจมูกออกเหลืองๆเหมือนเนื้อฝาบาทหรือเปล่า อันนี้จะน่าจะเป็นเนื้อปากกาหรือทองแดงเลย แล้วก็ชุบนิกเกิล ดูแล้วบล็อกเดียวกัน อันนี้ดูดูคลาสสิกดูเก่าดิน่าจะเป็น ปากกาด้านดิชุบนิกเกิลด้านด้านดิ แต่ดูแล้วน่าจะพิมพ์ทรงพิมพ์เดียวกันอะ นี่ครับ เนี่ยผมผมตีคู่มาครับเนี่ยองค์เนี่ย นี่ดูปงดูปิ้นดี นี่ครับ อืม นี่ครับ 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 อ่าโอเคประมาณนี้ครับ เหรียญหลวงปู่ทิม ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหม นี่ครับ ตึงดีครับเนื้อทองระฆัง เวลาปั๊มแล้วมัน นี่ครับดูมือดูดูลักษณะทั่วไปกันนะเนี่ยครับ ปั๊มแล้วลั่นๆดี เนี่ยตัด ตัดคลีบคลีบ ไปข้างหลังเลยครับเวลาตัดตัดขอบเนี่ยคลีบยาวไว้ข้างหลังเลย ปีเยอะแล้วเข้ามาแทงระบายนะพี่นะเนี่ยองค์นี้ เพราะคลีบมันเยอะ เนี่ยดูเสี้ยนหูพับข้างหลัง พอพับเยอะเนี่ยคลีบปิ้นมาข้างหลังเยอะเขาก็แทงระบายทิ้งนี่ นี่สวย เนี่ยครับแทงตะไบก็คือก็ตัดแล้ว คลีบมันเยอะมันยาวน่าจะเยอะหรือยาวไป นี่ครับแต่ว่าปิ้นมาข้างหลังนี่สวย นี่ครับ ดูความคมความตึง นี่ครับ ดูครับ เนื้อทองฝาบาทเอ้ยทองระฆังรุ่นเนี้ย มีหลายเนื้อเหมือนกันอะทองเนื้อเงินก็น่าจะมีมั้งทองแดง เนี่ยครับ เนี่ยตัวหนังสือ นี่ โค้ด ระฆัง ดูว่าดูคลีบดูอะไรตัดธรรมชาติดีครับนี่ปลิ้น ตัดปลิ้นปลิ้นเลยนี่นี่ครับ นี่ครับ สวยครับดู โอเคผ่านไปครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกหรือเปล่าเนี่ยองค์เนี้ยน่าจะเป็น องค์ที่เขาหล่อในพิธีนะพี่นะพิมพ์เนี่ยส่วนมากถ้าปืนแตกเนี่ย เนี่ยดูครับ สวย องค์นี้ผมดูแล้วโลหะน่าจะเป็นผสมไอโลหะเก่าเยอะนะพี่นะมวลสารมวลสารเก่าก็คือโลหะ โลหะ เก่าอ่ะเป็นโลหะที่ เป็นโลหะโบราณอ่ะเนื้อเลยออกมาจัดนะพี่นะ เนี่ยองค์เนี้ยดูดู เนื้อเก่ามากเลยเนี่ยคราบไคล คราบไคลขึ้นนะขึ้นผิวพี่นี่โลหะเก่า เพราะว่าเขามี หล่ออาจจะเป็นหล่อน้ำเลิกหล่ออะไรแรกๆก็จะใช้โลหะเก่า เป็นพวกชนวนพระเก่าๆอะไรเงี้ย หล่อลงไปนะพี่นะองค์เนี้ย บอกเลยสวย สวยแล้วเนื้อเนื้อเนื้อเก่าได้ใจด้วยเนื้อเก่ามวลสารเก่า ชนวนเก่านะพี่นะนี่ สวยครับองค์เนี้ยสวยบอกเลย แนะนำด้วย นะ โอเคครับ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ครับ อี พี ที่หกสิบเก้าครับ นี่เหรียญ ชินราชอินโดจีน นี่ครับ หูปิ้นปิ้น นี่หูประมาณนี้นะพี่นะหู ดูหูปิ้น นี่ครับ นี่ครับ เหรียญก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ ผิวประมาณนี้ ขอบตัดนะพี่นะ นี่ประมาณนี้ขอบตัด นี่ดูขอบตัดครับ นี่ โอเควันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยแล้วกัน ชอบองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์มาหรือจะโทรสอบถามที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ก็โทรเข้ามาแล้วกันครับ ยังไงก็ฝากติดตามหน่อยแล้วกัน สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับเช่นเคยที่ รับชมติดตามจนชมจนเจ็บจบ ก็และขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดแจ้งเตือนกดกระดิ่ง คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้น้อง ก็ขอบพระคุณวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าว ลากล่าว คำว่า ลาไปก่อนสวัสดีครับ